ตรวจประวัติอาชญากรรมหรือตรวจ CID ผ่าน มาฮอดเกาหลี ตม.เกาหลีจับ เป็นเพราะเหตุใด สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่างออนเกาหลี มื้อนี้วันที่ สิบ มีนา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มื้อนี้บรรยากาศช่วงเช้าหมอกลงครับ ช่วงสายมานี่เที่ยงแล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ อ่า มื้อนี้จะเว้าเรื่อง อ่า การตรวจประวัติอาชญากรรมหรือตรวจ CID นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ฉบับเพิ่มเติมเนาะ อ่า มีหลายๆคนทักเข้ามานะครับ เนื่องด้วย อ่า ตรวจประวัติอาชญากรรมหรือ CID ผ่านแล้ว เป็นหยังมาฮอดเกาหลีตำรวจคือจับ ต ตม.เกาหลีเนี่ย เป็นหยังจั่งจับนะครับ ตอนช่วยร้อยช่างมา อ่า ก็มีคนหนึ่งน่ะมานำกันห้าสิบห้าคน อ่า ถูกตม.จับช่วงที่กำลังเช็กอินเข้ามา ตม.มารวบตัวเลยครับ ยื่นพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตม.เช็กปุ๊บ แป๊บเดียวครับ มาเลยครับ มาล็อกตัวเลย สองสามคนเลยนะครับ แล้วก็คนที่มาอยู่เกาหลี มาเฮ็ดงานได้เดือนสองเดือน บางคนถูกตม.จับนะครับ บางคนอยู่ปีหนึ่งถูกตม.จับนะครับ เนื่องจากว่ามีคดีนะครับ มีคดี อ่า สาเหตุสำคัญก็คือว่า อ่า เนื่องด้วย เอ้า แล้วเราตรวจ CID ผ่านแล้วเป็นหยังตม.คือจับนะครับ ช่วยร้อยช่างขออธิบาย อ่า ในการตรวจ CID บ้านเรานะครับ CID ประเทศไทยเนี่ยเนาะ ตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ โดยปกติแล้วข้อห้ามของกรมแรงงานนี่ก็คือหมายความว่าผู้ใดมีประวัติอาชญากรรมนี่มาเกาหลีบ่ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความสามารถของกฎหมายไทยหรือว่าตำรวจไทยก็ดีสามารถออก CID ให้เราได้นะครับ ทีนี้หลายคนเข้าใจว่าตำรวจน่ะล้างคดีให้นะครับ คือหมายความว่ามันเป็นแค่ใบผ่านทางใบผ่านในการเข้าประเทศเกาหลี ในการออกใบ CID เนี่ย แต่ความจริงแล้ว เอ่อ มันอาจสิเป็นของปลอม หมายความว่าเขาออกได้ใบรับรองน่ะ แต่กฎหมายบ่รองรับ หมายความว่าประวัติบ่มีการล้างนะ บ่ บ่ได้ล้างประวัตินะ เอ่อ สำหรับคนที่ไปทางด่วนนะครับ ไปทางด่วนมีค่าน้ำชาหรืออิหยังจั่งซี้ ก็หมายความว่า เอ่อ ประวัติที่เขาออก CID ให้เราได้ มีคดีต่างๆ คดีพยายามฆ่า คดี เอ่อ คดียาเสพติด คดี เอ่อ ละเมิดลิขสิทธิ์ คดีอื่นๆที่เป็นคดีประวัติอาชญากรรม ถ้าผู้ใดมีประวัติอาชญากรรมเนี่ย มันสิมีชื่อ เอ่อ ประวัติระหว่างประเทศนำ ถ้าผู้ใดมีกรณีนี้ เอ่อ อย่างเช่นคนที่เคยมาเกาหลีนี่เขาเอิ้นว่ามีประวัติ ประวัติข้ามชาติเลย หรือว่ามาค้ายาเสพติดที่ เอ่อ เกาหลีแล้วกลับไปแล้วก็ไปแจ้งกรมแรงงานไปสมัครใหม่ว่าบ่เคยมาเกาหลี หรือว่าบ่เคยมีคดีอิหยังประมาณนี้ บางครั้งในการตรวจสอบ CID อาจสิมีการเล็ดลอดได้ อ่าในกรณีนี้คือหมายความว่าผ่านไทยมาได้ แต่ว่าบ่ผ่านเกาหลี แต่บางคนมาฮอดเกาหลีอ่าตมเกาหลีก็ตรวจบ่พ้อนะครับในในมื้อที่เรามามื้อแรกนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านไปสามเดือนหกเดือน ข้อมูลครบถ้วนอ่าถ้าเจ้าไปอาจจะไปเที่ยวหรือว่าเจอแจ็กพอตเจอตมตมขอเรียกตรวจบัตรหรืออิหยังซี้อ่าคนที่มีประวัติอาชญากรรมก็สิมีชื่อให้ตมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบ่เป็นเรื่องแปลกที่ตมจะจับในสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี เพราะฉะนั้นมาเกาหลีแล้วก็คนที่มีคดีก็น่าสิรู้ตัวดี หมายความว่าต้องหลบเลี่ยงแหน่อิหยังแหน่เนาะ เพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจว่าเอ่อผ่านเกาหลีมาได้ดีสบายเลยบ่แม่นถ้าเกิดเจ้าไปพ้อตมนะครับ ถ้ามีคดีติดโตนะครับจำไว้ว่า CID ที่คนเอ่อตำรวจไทยออกให้เนี่ยอ่าบ่ได้ล้างประวัติเรานะบ่ได้ล้างประวัติ เขาแค่เป็นใบผ่านซื่อๆแต่ว่าถ้าเกิดเขาตรวจสอบพ้ออันนี้ก็ถือว่าซวยเนาะ เพราะนั้นก็บอกเล่าเก้าสิบไปว่าเป็นหยังตรวจ CID ผ่านคือถูกตมจับนะครับ ฝากไว้แค่นี้เนาะหวังว่าสิมีประโยชน์แล้วก็เอาไปพิจารณากันลาไปก่อน 안녕히 가세요 สวัสดีครับ